เว้ยจะมีทำไมเลขสองเว้ยสามตุ่มไปแล้ว เอาละเว้ยค่ำคืนนี้แน่นอนรู้แล้วใครจะเป็นแชมป์ บอลอยู่ที่ โอ้โหตินเอาที่หมายเลขแปดหมายเลขแปดหมายเลขสองครับ
โอ้เอาอีกแล้วความคิดอีกแล้ว
โอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกัน ยังอยู่
ยังอยู่
ลงมาที่หมายเลขแปดให้ไปที่หมายเลขเก้า
มา
หมายเลขเก้าเป็นจ้องจ้องมาที่สิบเอ็ดโอ้ยไอ้เต๋าไอ้เต๋าต้ม ไอ้เต๋าเวนเอาไปที่สิบสี่หมายเลขสี่เคลียร์ไม่เคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์ไม่เคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์ไม่เคลียร์ ว้าว ว้าวโอเค เกมคิดให้มาที่หมายเลขสิบสี่ สิบโอ้ยระวังครับระวังผมโอ้ย ไปแล้วสิบเอ็ดคืนมาที่หมายเลขแปดหมายเลขเก้ามันจะมีประตู
มาดูเลยครับผมกับค่ำคืนนี้
เว้ย โอเคแล้วเว้
สุดท้ายแล้วใส่ให้สุดครับใส่ให้สุด
ย
โอ้ รอบสองแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ตรงนี้นี่ถ้าเกิดเข้าสองรอบนี่ตีเสมอเลยนะ
ผ่าน สามสองแล้วนะ
เออสามสองเลยนะ
สองเออ
แม่
อย่าลืมนะกรรมการทองสองรอบถ้าทำหลุดมือไปไม่เป็นไรไปกันไปเอาก็ต่อ
โอ้ยมีลุ้นเลยนะ
หมายเลขแปดน่าจะมีประตูให้ที่ยี่สิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบเอ็ดบอกคืนมาที่หมายเลขแปด หมายเลขแปดแล้วคืนที่ดินเป็นจังหวะเดียวที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าคืนมาที่ดิน ตีบอลไปตีบอลมาพอเพหาช่องไปเรื่อยๆหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าจี้ไม่จี้ให้หมายเลขแปด จบไม่จบออกมาที่ดินดินออกที่หมายเลขเก้าเหมือนเดิมหมายเลขเก้าอยู่ที่ดิน เอาเลยเว้ย วัดกึ่งวัดกึ่งเว้ยเกมพุทธเจอเกมสามเว้ยเอาเลยเว้ยหมายเลขเก้าหมายเลขเก้า เก้า โอเค รอฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการ โอเคครับ ชม จังหวะนี้บางดิน มันจะมีประตูให้ที่มันจะใส่ซ้ายติดบล็อกเฮ้ย โอเคยังอยู่ ยังทัน ยังยังอยู่เอาเลยตอนนี้เอาที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าใส่ขวาจิ้มติดบล็อก
โอ้ย
ออกข้างไปหรือเก้าที่ประตู
ยังได้อยู่ เป็นบอลของอาทิตย์บารากู พาวเวอร์เพย์โอ้ย พิษของพาวเวอร์เพย์จะแผลหรือเปล่า
โอ้ยสามตุ่มเลยจากสองเป็นสามจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามโอ้ยจะมีเอาเลยระยะเวลาการแข่งขันเหลืออีก
กี่นาที
สามนาที
นาที
สามนาทีเอาเลยเวลาบีบลงมาเรื่อยๆเลยเว้ย
จ้ะ
ว้าว เอาเลยเว้ยหมายเลขสิบนะครับกรรมการบอกว่าหลายรอบแล้วท่านรับกิฟต์วอเชอร์ไป โอเค เสียงนกหวีดครับ
ใจเย็นใจเย็น
เพราะว่ามีการแจกใบเหลืองนะฮะแล้วก็ใบแดงทางตรงข้ามด้วยวันที่ดิน ดินออกซ้ายที่หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าไปที่หมายเลขสิบเจ็ดสิบเจ็ดมาติดผู้รับตู้ออกข้างไป
เป็นบอลของเรามันจะมีบอลกูอยู่
จุกครับจุกจุก